น้ำหอมนะครับที่ราคาไม่แพงนะครับแล้วก็กลิ่นดีกลิ่นดูหรูกลิ่นดูสะอาดกลิ่นดูสดชื่นนะครับสำหรับวันนี้นะครับติดตามกันได้นะครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับ Perfume Cafe กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับตอนนี้นะครับผมมีน้ำหอมอยู่ตัวหนึ่งนะครับที่เพิ่งได้มาไม่นานนะครับแล้วก็เป็น น่าจะเป็นน้ำหอมอีกบ้านหนึ่งที่ผมไม่ค่อยได้รีวิวสักเท่าไหร่นะครับสำหรับบ้านนี้นะครับแล้วก็วันนี้ได้มีโอกาสได้ลองเอามาใช้นะครับผมรู้สึกว่า มันควรจะได้รับการเล่าให้ฟังนะครับสำหรับตัวนี้นะมันมีชื่อว่า Afnan นะครับเป็นบ้านของ Afnan รุ่น Turathi นะครับนี่ไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่านะครับ Turathi ตัวนี้นะครับนี่เป็นของบ้าน Afnan นะครับกล่องมันจะเป็นกล่องกระดาษแข็งแบบนี้นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นโลหะนะเป็นโลหะคมนะตรงนี้ต้องระวังนะครับมันจะสกรีนว่า Turathi นะ ตัวนี้นะครับมีขนาด 90 ml เป็น EDP นะ กล่องมันถือว่าสวยดีนะแล้วก็จะมีสติกเกอร์ของ Afnan ตรงนี้นะครับมีวันเดือนปีผลิต นี่นะครับมีสัดส่วนต่างๆนะครับกล่องภายนอกมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ Afnan Turathi นะตัวนี้นะครับทีนี้เราลองมาดูข้างในกันนะครับมันจะเป็นลักษณะเปิดแบบฝาพับแบบนี้นะ นี่ข้างในมันก็จะมีข้อความนะครับตรงนี้ ถือว่าเป็นกล่องที่หรูมากนะผมว่ากล่องมันหรูดีนะ ข้างในก็บุโฟมนะครับ กันเวลาขนส่งนะ นี่ขวดมันก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับเป็นขวดแก้วหนักเลยตัวนี้ ฝามันหนักนะตัวเนี้ย ฝามันดูไม่ค่อยสมดุลกับขวดนะผมรู้สึกนะ ขวดมันเหมือนคนใส่เสื้อนะเหมือนคนใส่เสื้ออย่างเงี้ยเป็นรูปคนนะตรงนี้เป็นหัวนะครับตรงนี้สกรีนว่า Turathi ขวดเป็นสีม่วงม่วงน้ำเงินน้ำเงินนะครับน้ำเงินเข้มนะ นี่ ขวดสวยดีนะผมชอบนะผมว่าขวดมันสวยดีดูแพงดีนะครับตัวนี้ Turathi นะครับ ทีนี้นะครับเราลองมาจุดสนใจของมันคือกลิ่นมันครับผมว่ามันเป็นกลิ่นที่ ต้องเอามาเล่าให้ฟังอ่ะ นะเดี๋ยวผมลองเทสให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะผมบอกเลยว่าตัวนี้ชอบมากนะครับนี่ ฝามันหนักนะตัวนี้ฝาหนักเลย นี่นะครับเดี๋ยวเราลองสเปรย์กันดูนะว่ากลิ่นเป็นยังไง นี่การทำงานของหัวสเปรย์นะครับจะเป็นแบบนุ่มๆนะอ่อนๆนะครับสำหรับตัวนี้นะ กลิ่นเปิดออกมานะครับมีความ สดชื่นมากครับตัวนี้มีความสดชื่น มีความเปรี้ยวนะครับมีความเปรี้ยว มีความเปรี้ยวมีความหวานมีความเป็นเหมือนผลไม้ชนิดหวานกับชนิดเปรี้ยวผสมกันนะ กลิ่นโคตรดีครับผมบอกเลยกลิ่นสะอาดกลิ่นดูแพงนะครับกลิ่นดูเดี๋ยวผมลองหาโน้ตให้มาแป๊บหนึ่ง นี่นะครับแต่ผมนี่อ๋อตัวนี้ผมมีโน้ตนะ ตัวนี้ top note มันจะเป็นเบอร์กามอตกับส้มแมนดารินนะครับแล้วก็ middle note จะเป็น amber and woody นะครับ base note ก็จะมี musk patchouli แล้วก็ fresh spicy นะครับตัวนี้ ซึ่งผมบอกเลยว่า มันเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างลงตัวนะครับเป็นกลิ่นที่สะอาดสดชื่นเป็นกลิ่นที่ดูแพงดูแบบ หอมมากกลิ่นมันจะคล้ายๆกับตัวนี้นะ Alchim Silver นะครับคล้ายๆกันตัวนี้นะ นี่สองตัวนี้กลิ่นคล้ายๆกันมันคือกลิ่นที่ทำ โคลนของ Bvlgari Tyga ซึ่งตัว Bvlgari Tyga ผมบอกเลยผมเคยลองแค่ครั้งเดียวเองมีคนเอาแบ่งขายมาให้ผมลองนะผมก็เลยจำกลิ่นของมันต้นฉบับไม่ได้ฉะนั้นเราก็จะไม่เทียบว่ามันเหมือนหรือไม่เหมือนนะเอาเป็นว่ากลิ่นมันค่อนข้างกลิ่นมันไม่ได้ค่อนข้างกลิ่นมันดีเลยอะสำหรับตัวนี้นะ ผมได้มันมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วผมใช้แล้วผมรู้สึกว่า สองตัวนี้ ไม่รู้จะเลือกใครจริงๆอ่ะสำหรับสองตัวนี้นะแต่ตัวนี้ผมบอกเลยว่า หายากมากนะ คุณต้องซื้อจากร้านที่เขารับ pre-order เท่านั้นนะไม่ได้หิ้วมากันง่ายๆนะตัวนี้นะหายากนะครับเพราะว่าถ้าหิ้วมาในไทยราคามันค่อนข้างสูงตัวนี้ราคามันจะอยู่ประมาณ 1,700 หรือ 1,800 นะประมาณนี้นะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ซึ่งตัวนี้ผมบอกเลยว่าการทำงานมันนะดีนะดีแบบดีอ่ะ อยู่กับผมได้ใช้นะมันกระจายตัวนะประมาณแบบ 2-3 ชั่วโมงยังได้กลิ่นนะสำหรับตัวนี้นะและติดผิวนานแบบนานพอสมควรอ่ะตัวเนี้ย 7-8 ชั่วโมงได้นะครับสำหรับผิวผมนะแล้วอย่างสไตล์การฉีดน้ำหอมผมก็คือฉีดบนเสื้อด้วยทำให้มันได้กลิ่นทั้งวันเลยนะสำหรับตัวนี้นะ กลิ่นมันจะโชยขึ้นมาแบบเวลาเราเดินไปไหนเนี่ยหรือว่าอยู่ในห้องแอร์ใช่ไหมขยับตัวไปเราก็จะได้กลิ่นมัน จะคอยอยู่รอบๆตัวเราแล้วตัวเนี้ย แฟนผมชอบมากนะฉีดไปแล้วแบบ มีคนพูดถึงกลิ่นนี้เวลาผมใช้อ่ะอาทิตย์ที่ผ่านมาเยอะนะ น้องที่ร้านก็บอกว่าหอมแฟนผมก็บอกว่าหอมยายผมก็บอกว่าหอมว่ากลิ่นมันดีนะสำหรับตัวเนี้ยกลิ่นมันเป็นแบบกลิ่นผลไม้หวานๆเปรี้ยวๆผสมกันนะครับแล้วก็พอมาตรงช่วงกลางของมันนะช่วงกลางถึงช่วง dry down มันจะมีความเป็น woody นิดๆมีความเป็น woody นิดๆมีความเป็น แบบเขาเรียกอะไรอ่ะ ความสดสดร้อนๆน่ะนิดเดียวนะเป็นความแบบเขาเรียกอะไรกลิ่นไม้กลิ่นอะไรเงี้ย กลิ่นเครื่องเทศกลิ่นประมาณเครื่องเทศแบบซอส เย็นๆสดชื่นสดชื่นอยู่ช่วงท้ายๆอ่ะ เดี๋ยวผมลองสเปรย์ที่ผิวด้วยชอบมากตัวนี้ เนี่ย พอบนผิวยิ่งไม่รู้มันเข้ามันสงสัยมันจะเข้ากับผิวผมไอ้ตัวเนี้ย พออยู่บนผิวผมนะโคตรหอมเลยตัวเนี้ย กลิ่นแบบกลิ่นหน้ากอดหน้าแบบแล้วกลิ่นผมใส่ตัวนี้นะ ผมรู้สึกว่าผมเป็นคนมีตังค์อ่ะ ตัวผมจะมีอย่างบางคนว่า อะไรเขาเรียกนะกลิ่นมันบ่งบอกถึงความมีตังค์ได้ด้วยเหรอมันก็ไม่ได้เชิงว่าเป็นคนกลิ่นบ่งบอกถึงความมีตังค์นะครับแต่เวลาที่เราใส่กลิ่นอะไรเงี้ยบางทีเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้เราดูแบบ ไม่ดูกลิ่นมันหอมนะบางทีใส่กลิ่นใส่บางตัวใส่น้ำหอมบางตัวรู้สึกว่าวันนี้มันไม่สดชื่นอ่ะ มันดูหมองไงก็ไม่รู้กับกลิ่นเนี่ยทั้งที่มันอาจจะไม่เกี่ยวกับกลิ่นหรอกแต่มันเป็นเรื่องของบุคลิกเรื่องของอารมณ์ด้วยนะครับ เนี่ยแต่ตัวนี้พอใส่แล้วผมรู้สึกผมอารมณ์ดีนะผมรู้สึกสดชื่นผมรู้สึกว่า ผมมีตังค์ในกระเป๋าว่าสำหรับกลิ่นนี้นะ หอมมากครับหอมแบบหอมน่าใช้อ่ะตัวเนี้ยถามว่าตัวนี้เหมาะกับใครนะครับผมว่านะเหมาะตั้งแต่เด็กเด็กมหาลัยขึ้นไปก็น่าจะเริ่มใช้ได้แหละสำหรับตัวนี้นะแล้วก็ ไม่เหมาะกับผู้หญิงนะผมว่าไม่เหมาะกับผู้หญิงนะแล้วก็อะไรนะ ถ้าใส่ไปเดทได้ไหมใส่ไปเดทผมว่าใส่ได้นะตัวเนี้ยใส่ไปเดทได้ใส่ไปทำงานได้ใส่ทำงานออฟฟิศได้ใส่ไปงานทางการได้ใส่ไปกินเหล้าได้ อยู่ที่ว่าจำนวนสเปรย์มากน้อยเท่าไหร่นะครับซึ่งผมบอกเลยตัวนี้เป็นน้ำหอมที่ใช้ได้หลายโอกาสนะ มันมีความขี้เล่นของมันด้วยแล้วก็มันมีความเป็นทางการอยู่ในตัวครับ เนี่ย ยิ่งดมยิ่งหอมนะครับตัวเนี้ย แล้วไม่รู้เป็นอะไรนะครับพอไอ้ตัวเนี้ยมันไปอยู่บนผิวผมอยู่บนเสื้อผมอ่ะ อาจจะเป็นเพราะว่ามันเข้ากับผมด้วยตัวเนี้ยกลิ่นตัวเนี้ยมันทำให้ เวลาผมว่ามันลงตัวสำหรับการใช้กลิ่นนี้นะมันลงตัวสำหรับผมนะ แล้วก็ feel การแต่งตัวนะได้หลากหลายมากนะครับสำหรับกลิ่นเนี่ย ผมบอกเลย ถ้าใครหาได้นะใครหาได้ใครสามารถหาตัวนี้ได้ไม่ว่าจะเป็นร้านไหนก็ตามนะที่เขามี pre-order อะไรเงี้ยลองไปหามาใช้นะผมว่าเป็นอีกตัวหนึ่งของน้ำหอมอาหรับนะครับที่ควรจะมีไว้นะครับสำหรับตัวนี้นะ ไอ Afnan Turathi นะครับตัวนี้ ถ้าจะให้คะแนนนะ ตัวนี้ผมให้ไป9เลยนะครับถือว่าเป็น น้ำหอมที่ชอบตัวหนึ่งเลยทั้งกลิ่นทั้งการทำงานทั้ง feeling ของมันอ่ะ มันครบถ้วนอ่ะอาจจะตัดเรื่องความทนบ้างอะไรออกเป็นนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ถือว่ามันทนไหมมันก็ทนนะ 2-3 ชั่วโมงยังได้กลิ่นตีขึ้นมานี่ผมก็ happy แล้วสำหรับตัวนี้นะ นี่แล้วยิ่งโดนโยนผิวผมด้วยกับเหงื่อผมด้วยอย่างเงี้ย โอ้ไปกันใหญ่ครับตัวนี้หอมมากนะครับสำหรับตัว Turathi นะ ส่วนตัวนี้นะผมว่าเหมาะกับอากาศเย็นๆกับอากาศร้อนก็ได้นะตัวนี้มัน ผมว่ามันกลิ่นมันได้หลากหลายมากเลยนะบางคนบอกตัวนี้อาจจะไม่เหมาะกับหน้าร้อนอ่ะผมว่าเหมาะนะ สำหรับผมนะยิ่งโดนเหงื่อยิ่งหอมอะไรตัวเนี้ย นะนี่นะครับเอาไป9เต็ม10นะครับสำหรับ Turathi นะครับนี่สรุปให้ง่ายเลยครับสำหรับตอนนี้นะ น้ำหอมตัวนี้ของ l Afnan Turathi นะครับสะอาดสดชื่นหรูดูแพงนะครับควรมีติดบ้านไว้อีกตัวหนึ่งนะครับนะนี่นะครับสำหรับตอนนี้ก็ประมาณนี้นะครับนี่วันนี้มีน้ำหอมตัวเด็ดมาเล่าให้ฟังนะครับผมว่ามัน นะตัวนี้ ควรมีติดบ้านไว้นะครับขอบคุณทุกยอด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวตอนหน้านะครับผมจะมีตัวหนึ่งของ Al Haramain มาเล่าให้ฟังนะครับตัวนั้นก็มีคนถามผมมาเยอะเหมือนกันนะว่าอยากให้เอามาเล่าแต่ตัวนั้นผมยังใช้ไม่นานเลยผมเลยไม่รู้จะข้อมูลยังไม่แน่นเท่าไหร่แต่วันนี้ไอ้ตัวนี้ใช้มาพอสมควรแล้วพอเล่าได้แล้วไว้เจอกันตอนหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ